เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ 25,500 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีเล่มครบขับใช้งานได้เลยนะครับขับใช้งานได้เลยรถเจ้าของใช้อยู่ทุกวันปกติไม่มีปัญหาครับ ภาษีสิงหา68ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับอาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเข้าคาแคล้างหน่อยก็สวย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังห้องโดยสาร เดิมๆครบๆนะครับไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมสีสันก็ยังสวยอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วยังสวยยังเงางาม 25,500 บาทนั่นเองเล่มครบครับสุดคุ้ม ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับพิกัดดูรถอยู่ปลวกแดงระยองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นแอร์เย็นฉ่ำๆครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับสนใจติดต่อเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ